สวัสดีทุกคนตอนนี้ 5678 มี TikTok แล้วนะอย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ
ไอ้เหี้ย โว้ย เดี๋ยวผมขอต่อรองเรื่อง donate นิดนึงนะ เห็นฮีโร่อีกทีไหม ยังไม่ฆ่าอย่างยาก ฆ่ายากมากนะ คือสักเพิ่ม
ถ้าชอบให้กดไลค์กดแชร์แต่กรูจะกดธง
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่จะกดธงหาแม่ง โว้ย
วันวันเล่นแต่เกมปล่อยให้พระถังเดินทางไปชมพูทวีปคนเดียวแย่จริงๆตือโป้ยก่าย
โอ้ยเหี้ย
เสนอมาครับ55
เสนอมาครับเลยเหรอสักตัวละ20เป็นไงมันค่ายากนุ้ย Myrmidon นะเว้ย
เมื่อกี้ไม่ใช่ผมนะมีคนเอาชื่อผมไปใช้
ไหน คุย
First Blood 20 บาทครับ
เดี๋ยวกูปั๊มไอ้เหี้ยนี่ก่อนเวลแรกๆเนี่ย ถ้ากูสามารถมีความสามารถอะนะ พ่อของตันโคตรเบา
สเปอร์ไร้ถ้วยคนเชียร์ไร้แฟน
เฮ้ย แต่ร้อนเลยสัตว์ อุ่นเลย เจ็บมาก โดเนทเขาเอาไม่เอากันถึงตายครับ ไอ้เหี้ย
ดิวครับตัวละ20
ดิวครับตัวละ20จัดไปครับ
หามุมชนแม่งไม่ได้ว่ะ
มานี่เอากูถึงตายโคตรชอบแม่ง
สอง
เพิ่มแอตตาหน่อย ได้ครับเบิร์ด ดิวงานโฆษณาพี่ด้วยนะครับ
ครึ่งหลอด
ในนี้ใครเล่น Valorant นะเดี๋ยวผมจะมีโฆษณาเข้านะ เป็นร้านเติมเกมนะต้องไปช่วยกูหน่อยนะ
โตจ้า
เฮ้ยกูยังไม่สองเลย
ถือว่าขอช่วยๆกันนะ
เวลมึงหายไปไหน
เฮ้ยเมื่อไหร่กูจะสองเลยเฮ้ย
ไปแล้ว
ได้ไหมไม่รู้ล่ะกูขอนี่ก่อนเลย
ยังไม่สองอีกเอาดิ
กูบอกเลยว่าจะมีเข้า
มา
ร้านเติมวาโลฮะ
ไป
เติมวาโลนะไอ้เหี้ยไม่ได้เติมอย่างอื่นชอบแม่ง อุ้ยตันแม่นจัด มาเลย
เติมร้านนี้โดน refund เปล่าครับ
ไม่โดนครับไม่โดนไม่โดน งี้ต้องกลับมาเล่นมาโลดิ มันต้องงั้นอยู่วะ เขาให้เดินงานผมมาเดินเล่นเดินเล่นหาแม่มึงครับเบิร์ดไอ้เหี้ย ไม่ใช่เวลามาเดินเล่น นี่คือเวลางาน นะครับ เอา ร้านคีปดาเมจ เอา มาเลยสัตว์จะได้ขวดเหรออีกตัวหนึ่งใช่ไหมล่ะกูรู้ กูนับเงินมึงอยู่จังหวะนี้ อะไร อะไร อีกตัวหนึ่งได้ขวด รอบหน้ามึงวามามึงโดนกูแน่ มาก่อน20ปั๊มไอ้เฮียนี่แหละง่ายสุดแล้วไอ้เฮียด็อกเนี่ย ว้ามาว่ามึงแน่ มึงว้ามามึงว้ามา
จะเติมเลือดไอ้สัตว์
มันน้ำหมดมันน้ำหมด
มันเติมเลือดเฉยๆ
ไปไหนสัตว์
ตาย
มึงสิไปใส่หนอ ไปใส่น้อง สิไปใส่ บ่แม่นคนอีสานแต่พูดอีสานได้
กดให้หมดกดให้หมดแล้วฝากขวดมา
40 บาท มาละ
จะวาร์ปกลับบ้าน
ไปที่60 บาทกันต่อเลยครับจังหวัดนี้ มาก่อน
ใกล้ถึงแล้วเพื่อน
กูบอกแล้วมันว้ามามันโดนกูแน่ๆ
เอ้า
ไม่แอปเปิลเลย
ต้นไม้กูคืนมาด้วย มีคนเติมเลือดเดียวเว้ย
ทำได้เว้ย
เฮ้ย เออรอบนี้มึงต้องตายดิวะ
ขอบคุณ NPK ครับ
ต้องตายด้วยกบ
ได้
พี่เป็นคนอีสานหรือบ่อครับบอแมนครับแล้วก็ผู้ชายแท้ 100% กด
มึงต้องตายดิเว้ย ฝากขวดอีกไหมกูจะกลับบ้าน
สมัคร member ให้อีก2 เดือนนะครับเบาอีหยังหว่า
ให้เลยเพื่อนไม่ต้องคืนแล้ว
บอกแมนคนอีสานครับ
ไม่ต้องคืนก็เฮียแล้ว
เอ้ยคนอีสานบอโต
ไปดูรุ้นกันไปดูรุ้นกันไปดูรุ้นกัน
คนอีสานบอโต
60 บาทครับ
60 บาทขอบคุณครับ มาก่อน
ให้มันเก็บหรือเราเก็บในเป๊ป
ก็ไปแล้ว
เก็บแล้ว
เป็นแรกอ่ะเป็นแรก
คนไทยเหรอ ต่างชาตินี่
เออ ใส่เลยเพื่อนใส่เลย
บอแม่นหยังบอแม่นหยัง
ตบกู
คนอีสานบอตรง เดี๋ยวแม่ตีขวดผิดทำไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยตีขวดตัวเองทิ้งโคตรชอบมากเลยนะไอ้เหี้ย
ไปไหนหมดอ่ะกูจะล็อก ล่างมันไปไหนหมดอะเป๊ป
บนไม่รู้
ขอบคุณ donate มา10 บาทด้วยนะไม่รู้ว่า donate มาทำไมนะฮะไม่มีข้อความอะไรมาให้เลยนะขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวมันก็เข้า มึงไปรอเลย
ขอรวบยอดทีเดียวครับ นั่งตาหลอเลย
มันแอบแล้ว
10 บาทครับ
10 บาทครับขอบคุณครับโดมเฮ ชื่ออย่างเกาหลี ชื่ออะไร
เอ้า
อีที่บ้านกูวะ
อยู่ก็มีขวดใช้กูคือดีแท้วะ
คนอีสานบอตรง
มึงคนที่ไหน
คนกรุงเทพครับ กูเห็น
ชิปหายแล้วงานเข้า ต่อยมันต่อยอยู่
ตายแทนนะเถอะมึงกบ
ก็ชกหน่อยเพื่อน ชกหน้าหน่อยเพื่อน
กดให้หมดกลับบ้าน
เจ็ดแม่ นี่ด็อกเตอร์ไปไหนวะ
ไฮโลกูเป็นไงเนาะเฮียหลับคาคอมอีกแล้วมั้งไฮโล
มันไม่ยอมอยู่เลยนะไปไหนก็ไม่รู้ มันอยู่เลนก็ได้
มันเลี้ยงมึงไง
ผมเป็นคนเทศดีครับ
มันเลี้ยงมึงให้เวลมึงนำไง
จะได้เข้าฟาร์มแล้วเนี่ย
เป็นคนเทศดี
เพื่อนกูซับดีอะไม่ปวดเลนแครี่ ไปประขวดลงไป มึงอยู่เลนนี่แหละกูวิ่ง
กลางกลางน่ะ โดนนะกลางโดนนะ
มาสิแมง คุยเอ็ดมี่
เออแม่งมาแล้วไอ้สัส
โหย
นั่นแน
ไม่น่าได้หรอ่
อากาศ
ขอบคุณคุณจิรายุ แล้วด้วยนะฮะกด Super Chat มาให้ดูพี่มาแต่มอต้นสมัยจานเจตอนนี้จะเรียนจบแล้วถึงจะเก่ายังเก่าจริงๆครับพี่ชายขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
รายกาดนะโก รูนดับเบิลว่ะ แป๊บประขวดมันได้
เวลาเขาที่มีกันระหว่างเรานะมันมีค่านะครับผมขอบคุณมากจริงๆ
บนหายบนหาย บนหายนะมันโดดได้นะ
ล็อกมาได้บอครับไอ้ครับ
บอได้แม่บอได้แม่ห่วย ร่างกูโดนแล้ว
ไปนั่มข้างล่าง แลนอยู่ครับแลนอยู่ครับ ผมแลนอยู่ครับไอ้
บนโดดไปแล้ว
เฮ้ยเฮียอะไรเต็มเลย
ผมลองสั่งยาฉีดยุงไปแล้วครับ ยุงไม่ตายแต่คนตายแทน
ฮะ สวยครับไปสวยครับ โอ้ย
มอร์นิ่งครับพี่ตั้น
เจ็บ แม่เฮียไม่
หวยกดซื้อหวานมาสักไอ้หวานมา3 อันไอ้เหี้ย
ดามนี่พ่อมึงเดี๋ยวก่อน
เอาสวยเพื่อน
มอร์นิ่งครับมอร์นิ่งครับน้องภู เฮียไม่ดับ เดี๋ยวเจอกู
แต่ขวดกูมันหายไปไหนวะ
ได้ขวดมึงเลยนะเมื่อกี้ถึง
สวัสดีครับอาทิตย์จำกูได้ไหมมึงอะจำกูได้หรือเปล่า
ได้ ไฟชนะไอ้สัตว์
เฮียไม่ดัดนี่กูเริ่มร้อนละสัตว์เดี๋ยวกูสั่งเลย สั่งเก็บโจทย์
อุ้ยเฮียด็อกอยู่ล่างไอ้สัส
ไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ไปแก้หวานก็8 วิบีข้างบน มีอันตินะข้างบนมีอันตินะ
ไม่มี5 วิ
กลัวมีอันติ ตายเสียเถอะ
เฮ้ย อ๋อนึกว่าออกเลยที่ตกใจ
ธรรมดากูล็อกดุไปเหี้ย
ห่วยแลไอ้โง่ไม่ดัดไอ้ควาย
สวัสดีพี่ต้น 5678
ไอ้เอ๋อ กูไม่สน สวัสดีพี่ต้น
กลางกูออกจะหิวหน่อยๆนะ กินข้าวไหม
ได้ยังกินแรง ได้ยังกินแรงครับอ้าย
อายตันว่าวอีสานให้ฝั่งหนอยครับ
ไม่ยังไม่ได้อะไรกินเลยครับ
ถ่ายทำน้องอีสานให้ฟังนะครับ
ไข่มดแดงไข่มดแดง
นี่ไปครึ่งหลอด
บอกว่าเป็นครับ
คอนไปใต้สัตว์
ว่าเป็นแต่จังซี่ครับ
ไปเมื่อไหร่จะเกิดไอ้เหี้ยเลี้ยงขนาดนี้แทบไม่ต้องวิ่งไปไหนเลย
มันเอาเฮียเกิด
โอ้ช่องไอ้เหี้ยนี่ช่องกูแน่เลยสัตว์
โดนแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ช่องกูแน่นอน
เฮียกบมันจ้องจะล่ออยู่ไหนเฮ้ย
ล่อมึงที่ไหนมันจะมาดักกูเก็บหวานไอ้เหี้ย
ว่าช่อง
นี่อยู่นู่นเนี่ย
ลุนบนลุนบน มาเก็บรูนล่างเนี่ยแล้ว ตัดเลยนะ ป้า บีรอกูมีติบีรอบีรอบีรอสตันตุ่มตุ่มตุ่มอันติยัดนะตุ่ม ชนคู่ ไอช่วยคอยแน่ไอ โอ้โหไอไม่ช่วยเลยแหมห่วย
วาร์ปดังได้ป่ะครับเพื่อนโดนได้อ้าว
โอ้เฟซกู
คือเป็นหยังคือบอกพกวาร์ปกันครับ
ดูได้คิวนะด็อกเตอร์ตาย
เป็นหยังคือบอกพกวาร์ปครับ
พกอยู่ครับแต่ตายแม่ห่วย
ไป
แล้วทำไมต้องลาดป้อมด้วยอะครับ
ลาดป้อม โอ้ ตายแล้ว
โอ้
เดี๋ยว
เลยลาดป้อมเนี่ย
ตายตายตาย
งานงอกงานงอกงานงอก
ไปคอนนี่เหี้ยแพ้แล้วลาดป้อมอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเซฟเร็วๆดิไอ้เหี้ย
สั่งสอนครับสั่งสอน
มันเล่นกันเลยสัส
ให้พกวาร์ปครับรอบหน้าดูไว้ ไม่พกวาร์ปจะโดนลาดป้อม
เอาได้ป่าวะ
ดิบเมียนติ
รอเข้ากัน
ล็อกดีครับไอ้ รอญาติมันเกิดดิ
โอ้โอ้แย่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 มาก็มาลาดแย่แย่แย่
กลัวมันบ่ตายครับไอ้
ป้อมก็ลาดฮีโร่ก็ลาดไอ้เหี้ย
โอ้
แย่แย่ฮะ
ไม่เกี่ยวเว้ยวู้ฮู้
บี บีคือเป็นจังสัน มาเด้จบ ขยันหวานนะมึงไอ้เหี้ย
ไอครับไอ ชื่อไออ่านไว้จักอย่างครับเอียงครับ
เอามึงไม่เอาตัวนี้ก็กูเอาแครี่ดิไปเอาซับแย่โอ้โหตายอย่างนี้ตาย
ตายตาย เอาใหม่ไปเอาใหม่ไป
จะได้เห็นด็อกเตอร์ไหมครับผม
จะได้เห็นด็อกเตอร์ไหมครับผมต้องกราบ เรียนตรงนี้ด้วยนะว่าตามคิวนะ เดี๋ยวผมติดนินจาไว้อยู่เนี่ย
เข้าบน
โอ้อาย
ห่วยกูล็อกแล้วแม่ วิ่งหนีอ่ะห่วย เฮ้ยมึงก็ให้คีปไพโลกูบ้างเป๊ปมึงก็ใจจืดใจดำเกิน
เฮ้ยกูเอาไปสองตัวเองเฮ้ย
โอ
ตาย้แกหนุ่นโอ้
มาสิแม่ง
ล้าน <laughs> ล้านแล้วก็ไปแจกไอ้เหี้ยคอนเทนต์เล่นอย่างนี้
ห่วย
คอนเลยว่ะ คอนเลยเลย
เอ็ดแม่โหดชอบแม่ง
ป่วย18 นาทีโซโลมอนกูมีม็อกกันเดีย
ได้ครับน้ำเพชรแบกนะครับไม่ไหวหรอกครับ
เป๊ป
ดูไว้ดูไว้
กูก็ดูอยู่นะ
ตายห่ากูนึกว่าคีปเทสกิลตายไปเลย โคตรชอบแม่ง ไอ้เหี้ยตายไปเลย
อย่าว่าเพื่อนกู กูด่าได้คนเดียวเพื่อนกูอะอย่า เพื่อนกูยังไม่เต็มที่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอเพื่อนกูเติมพลัง
อะไรนะ
รอเพื่อนกู up เวลเอ้ย up power ไพโลแป๊บไอ้สัส
กบมาไม่รู้มันจะทำเหี้ยอะไรมึง
โอ้อยู่ต้องไกลเล่นแค่นี้กูกบคอนปะล่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่
เอาดิเอาดิกดดิ
โอ้อยู่ชั่วคราวไม่แน่จริงนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกดผิดปุ่มไอ้
ขมับให้สัตว์
เราวนใหม่
เห็นกบปะเห็นกบปะ
กูกำลังเป่าปั่นหูไอ้เหี้ยนี่มาไงไม่รู้สัตว์
เอาดิเอาดิไม่เห็นเว้ยเอาดิ
เอาดิเอาดิ ไวกว่านั้นไพโลต้องไวกว่านั้นไม่งั้นมันวิ่งหนีนะไพโลไม่ใช่ไพโลนี่หว่าเป๊ปไอสัตว์โอ้โห
นี่เอามันยังไงวะ
ควยมีพีเคเข้าไป
ไอสัตว์คีบตามเป็นพวน
นี่มึงมานี่มึงมานี่ สุดยอดเพื่อน บีสุดยอด บีสุดยอดเป๊ป โอ้ เป๊ปเล่นงี้คอนดีกว่าวะไอ้เหี้ย
ผิดกูเองผิดกูเองไม่มีมานาสตางค์ผิดกูเอง
ผมไม่มาส่วนตัว1,600ครับ
โอ้ยเล่นเป๊ปไม่รู้จัก เตรียมมาไหนพร้อมคอนคอนคอน คอนคอนคอนเพื่อนคอนไม่เล่นแล้วเบื่อไอ้เหี้ย เหนื่อย
ตัวเด้ง
โอ้ย บาดผลิตไม่ออกไปแล้วอยู่เลนล่างน่ะเจอเมดเบนไอ้เหี้ยโอ้แย่คอนคอนบีคอน ไอ้เหี้ยทั้งหวานทั้งแก๊งโอ้แย่เล่นอย่างนี้ ไอ้นี่ก็ฟาร์มไอ้นี่ก็ฟาร์มชิวเลยเหี้ยม็อกใจใหญ่ไม่มีของโก้ของกัน ของช่วยแก๊งเลยคอนคอนเพื่อนคอน
นี่ไงอูเล่นยืนแทงนะ ไม่ดีเหรอ
เอาอีก150เฮ้ยแป๊บ
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
อะไรเว้ย
เพื่อ150
เป็นเหี้ยกูตกใจ
โอ้โหบีมือไม่ลาให้โดนมา
เฮ้ยมันน้ำไม่พร้อมว่ะโทษทีว่าเพื่อน
โอ้ยก็ไม่เคยพร้อมสักทีไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่ลำเพจมันใส่กูยับเลยเพื่อนกู เล่นไม่ไหวแล้วเนี่ย
แป๊บมึงจะขึ้นอะไรอ่ะไม่ต้องขึ้นนะกระทาฟ้าไอ้สัตว์
ทาฟ้าทาฟ้า
เฮ้ยลูกแก้วใส่กู
แล้วกบมึงยืนหาอย่างวะตรงนั้นนะไอ้เหี้ยกูคนรู้อะ
แมปมืดจังแล้วพี่ชาย จะไปหวานดักเก็บอุ้ยอยาก มีเมื่อกี้หวานไหนมันโดนแก้ว อ๋อหวานเพียน
อสุจิพี่สีอะไรครับ
มาดูครับน้อง น้องอยากรู้น้องมึงก็มาดู
รู้ไหน
พ่อของตีเทียนร้อยคุย
ของมาของมา
ได้
อยากได้หนูอ่ะอยากได้หนูอ่ะ
ได้หมดแล้วหมดเจอ
กูเก็บ double มาทำไมวะเนี่ยกู
ไปไม่ได้หรอก มันหวานดัก
กด double เนี่ยแม่แรงขึ้นมาสี่
Kongor has been slain.
เฮลเฮลไอครับไอ โคตร โคตรแม่เม็ดตันรอให้กูรอดแล้วน่ะ
ดีครับบอสด็อก
ดีครับบอสด็อกบอสด็อกแตก
มึงโดนม็อกเหรอ
เฟเบิลโคเด็ก เฮียแม่งโคตรเก่าแก่เลยโบราณสัตว์เฟเบิลโคเด็กเนี่ย ดีครับบอสด็อกบอสด็อกแตกครับบอสด็อกหิวคีปคุย บอสด็อกต้องการ BKB บอสด็อกตะโกนร้องหาแต่ BKB ตอนนี้ไอ้เหี้ย เวล17เลยวะกู โคตรชอบแม่ง ไอ้เหี้ย ไอครับไอสเต็กให้หน่อยครับ
ใช้ทุกอย่างไอ้เหี้ย
รบกวนเลยครับไอ โอ้ยสวยครับไอสวย
ไปกูได้สแต็ก
บูยแม่เมดเบนมันรวยจังวะ
ช่วยละอายมาช่วยละอาย
มีใครทัน มีใครทันไหมมีใครทันไหมครับ สุดยอด
Your legend, it haunts me.
Double tap. Serial.
เอ้า คุย
สวัสดีครับ ผมไนท์เป็น Video editor จากช่อง 5678 นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง 5678 ให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมให้ผมตัดต่อคลิปเป็นประจำ อย่าลืมไปซื้อน้ำยาพ่นยุง Green Buster น้ำยาพ่นยุงที่ไม่ต้องใช้น้ำมันในการกำจัดยุงนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอของ 5678 ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ